นาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเวทใหม่กูไปแดกนี่เนี่ยเวททิ่มแทงนี่รู้จักเปล่าเจ้าชายเลือดอสูรน่ะรู้จักป่ะฮะ ฮะแต่นี่เจ้าชายเป็นศูนย์ศูนย์น่ะรู้จักเปล่าเจ้าชายเป็นคนอีสาน
นายนายยิงมันดิยิงเราทำไมยิงมัน
ขอโทษครับ ขอโทษครับอาจารย์อาจารย์หายไปไหนวะ
ฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน
ได้ดีครับอีกสิมัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ปกอาวุธตะมัน เรียบร้อย อย่าสู้อย่าสู้ โอ้ นายน่ะยังมือไม่ถึงขั้นนะรู้ไหม อย่าลิอาจเป็นคนเลวเลย อ้าวขอโทษ